เลยขออนุญาตแจ้งกันก่อนว่ารองเท้าบาโอจิของเราเนี่ยตอบโจทย์ค่ะทุกไลฟ์สไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินนะคะการวิ่งนะคะหรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายนั่นเองค่ะเบาแล้วก็สบายมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะดีไซน์สวยด้วยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณไมกี้ปณิธานค่ะ วันนี้เป็นยังไงคะใส่รองเท้าอะไรมาสะดุดตาตั้งแต่ขึ้นเวที
โอ้โหจริงๆอะผมจะรู้สึกตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว ทุกคนรู้สึกเหมือนผมลอยมาปะ
รู้สึกไหมคะ
ไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะ เพราะผมใส่บาโอจิ มันเบาสบายเกินไปผมแทบไม่รู้สึกถึงพื้นเลย ผมใส่มาผมบิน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 อย่างนี้เลย
เหมือนใส่แล้วมันลอยได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะแต่แล้วมันเป็นยังไง
นุ่มๆเบาสบายมากครับผมแล้วผมจะบอกให้คู่ที่ผมใส่อยู่ดีไซน์คลาสสิกมากนะผมว่า
ที่น้องไมกี้ใส่ก็คือจะเป็นนะคะ ที พี เอ็ม ค่ะ หกสามเจ็ด จะเป็นรุ่นใหม่เลยเข้าสู่ช่วงการเล่นเกมเล่นกิจกรรมของเรากันดีกว่า
ไปไหนดีครับพี่
ไปที่สถานที่ดัง ๆ ที่แบบว่าชาวต่างชาติชอบไปแถวสนาม
หัวลำโพง
แถวสนามหลวง
วัดพระแก้ว
เอาไปต่อไปต่อ กิจกรรมต่อไปค่ะพร้อมแล้วนะคะตอนนี้กับ สี่สิบ ท่านอยู่บริเวณด้านล่างของเรานะคะกับ Two Shot นั่นเองค่ะ นี้น้องไมกี้คะฝากบาโอจิของเราอีกรอบหนึ่ง
ครับผมฝากทุกคนด้วยครับผมบาโอจิใส่เบาใส่ไฟใครอยากจะ step up your style เชิญที่บูธบาโอจิทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยครับผม
บาโอจิ